เออและสร้างแรงบันดาลใจผสมลูกเล่น A I Effect Effect Effect
รวมใจ รวมใจไว้ในหนึ่งเดียวเรียนดีมีสุขจุดประกายได้เป้าหมายเดียวใช้ A I สู้โกงไม่หลงในทางที่ผิดเราจะคิดสร้างสรรค์สื่อใหม่ต้านภัยด้วยใจไม่ถอย เรียนจากพื้นที่คนดีต้องมีที่ยืนนวัตกรรมไม่หยุดนิ่งเดินต่อไปด้วยใจที่ยืนยันใช้ ChatGPT แต่งเนื้อเพลงสร้างสรรค์ Suno A I เสียงร้องและทำนองดนตรี Canva วาดฝันสื่อธรรมค้ำจิต CapCut ตัดต่อคลิปละครให้เด็กรุ่นใหม่เข้าใจชีวิต รู้เท่าทันโลกไม่ตกเป็นเหยื่อใคร A I อยู่ข้างเราใช้ให้เป็นใช้ไว Google Gemini HeyGen Botnoi Voice สร้างเสียงใหม่สะท้อนใจคนทั้งไทย รวมใจไว้ในหนึ่งเดียวเรียนดีมีสุขจุดประกายได้เป้าหมายเดียวใช้ A I สู้โกงไม่หลงในทางที่ผิดเราจะคิดสร้างสรรค์สื่อใหม่ต้านภัยด้วยใจไม่ถอย ตายอบอีบุ๊ก DeepSeek หาคำสอนที่ลึกแอปไม่เรียนรู้ไม่หยุดด้วยทำฟังรักไม่หลงผิดคลิปเพลงคลิปละครเสียง A I ก็ร่วมทางวัยรุ่นรุ่นใหม่จะสร้างโลกที่มีความหวังทุกสื่อคือพลังป้องกันการทุจริตนวัตกรรมคือชีวิตอยู่นี่ต้องเข้าทุกที เราคือแสงเล็กๆที่จะรวมเป็นดาวนับล้านใช้เทคโนโลยีอย่างมีทำทะโลกไม่กล้าฝันไม่ปล่อยให้โกงมาทำร้ายเราอีกต่อไปรวมใจใช้ A I มออูไปด้วยกัน ถอดบทเรียนจากพื้นที่คนดีต้องมีที่ยืนนวัตกรรมไม่หยุดนิ่งเดินต่อไปด้วยใจที่ยืนยันใช้ ChatGPT เป็นห้องสร้างสรรค์ Suno A I เสียงร้องและทำนองดนตรี Canva วาดฝันสื่อทำจิตทำจิต CapCut ตัดต่อคลิปละครให้เด็กรุ่นใหม่เข้าใจชีวิต รู้เท่าทันโลกไม่ตกเป็นเหยื่อใครรู้เท่าทันโลกไม่ตกเป็นเหยื่อใคร A I อยู่ข้างเราใช้เป็นใช้ไว Google Gemini HeyGen Botnoi Voice สร้างเสียงใหม่สะท้อนใจคนทั้งไทย ประหยัดอีบุ๊ก DeepSeek หาคำสอนที่ลึกแอปไม่เรียนรู้ไม่หยุดแต่คำฟังรักไม่หลงผิดคลิปเพลงคลิปละครเสียง A I ก็ร่วมทางวัยรุ่นรุ่นใหม่จะสร้างโลกที่มีความหวังทุกสื่อคือพลังป้องกันการทุจริตนวัตกรรมคือชีวิตอยู่นี่ต้องเท่าทุกทีใต้เราคือแสงเล็กๆที่จะรวมเป็นดาวนับล้านใช้เทคโนโลยียังไม่ทำทะโลกไปกล้าฝันไม่ปล่อยให้โกงมาทำร้ายเราอีกต่อไปรวมใจใช้ A I มออูไปด้วยกัน